จะพามาทำมะม่วงหนึบหนับ มาปอกมะม่วงขั้นตอนแรก ปอกมะม่วง แช่น้ำเกลือก่อนนะพี่น้องเนาะ มะม่วงก็พอหามนะ แกจะผู้กำกับ
ทำไม
ปอกแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ก่อน นี่พี่น้อง ปอก อ่ะเรียบร้อยแช่น้ำเกลือปอกจนหมดตะกร้าอ่ะนี่ขั้นตอนให้ดูอ่ะปิดได้เลย ปอกเสร็จก็แช่น้ำเกลือไว้พี่น้องแช่น้ำเกลือไว้ประมาณ ยี่สิบนาที แล้วค่อยเอาขึ้นจากน้ำเกลือนะเนี่ยปอกเรียบร้อยแล้วมะม่วงต้องแก่จัดเป็นมันปู
ไอ้แป้นหนึ่งจะผ่าได้สามอัน
อ่ะสามชิ้นเลย
แต่เราจะผ่าแค่ครึ่งหนึ่ง
อ่ะ อ่ะใส่น้ำตึงปูนใส ปอกขั้นตอนที่สองก็คือเอาขึ้นจากน้ำเกลือแล้วก็เราก็จะปอกเป็นชิ้นพอพอพอประมาณ เนี่ย เป็นริ้วๆพอประมาณ
เออ
แล้วก็แช่ในน้ำปูนใส น้ำปูนใส <laughs> ผู้ผิด แช่น้ำปูนใสไว้แล้วนะพี่น้องเด้อแช่ไว้ประมาณ
ยี่สิบนาที
ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะพี่น้องเด้อ แช่น้ำปูนใสไว้แล้วเด้อ
พูด
ใส่ ใส่น้ำสี่ร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลน้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโลพี่น้อง น้ำตาลทรายแดงนี่หนึ่งกิโล ทรายแดงหนึ่งกิโลน้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโลเด้อ ใช้ไฟถ่านดีนะใช้ไฟถ่าน อ่ะช้อนโต๊ะ พอยังหนึ่งช้อนโต๊ะ
พอ
เอาหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา
ของเราใส่หมดถุง
จะไปถุงใช่ไหม
อืม
ของเราใส่หมดถุงเพราะของเรา
มะม่วงเยอะ
มะม่วงเยอะ ถุงละหนึ่งบาทใส่หมดถุงเลย มันไม่สวย โอเค หมดอะไรอยู่นะท้ายวิดีโอก่อนนะ
วิดีโอ
อ่ะ อ้าวใส่มะม่วงลงไป เมื่อน้ำตาลละลายแล้วใส่มะม่วงลงไป ใส่ลงไปให้หมดเลย เราจะทำมะม่วงหนึบหนับ จึ๊บเรียบร้อยอ่ะ
พอยังปิดนะ
อย่างนอน อันนี้ก็กดลง กดกดลงให้มันสุกเสมอกันให้หมด กดลงกดลงกดลงให้มันได้เสมอทั่วทั่วกันให้มันสุกเสมอกันให้หมด เราถึงจะยกลง แล้วก็ไปทิ้งไว้ หนึ่งคืน แล้วค่อยออกมาตาก
ถ้าแดดดีก็ตากแค่ สองแดด
ถ้าแดดดีก็ตากแค่สองแดดอ่ะม่วงหนึบ หนับ มะม่วงหนึบหนับที่กวน หมู่บ้านเป็นบ่เห็นบ่เอามาตากแดดแล้ว ตากหนึ่งแดดนั่นน่าจะตากประมาณสองแดดถึงจะแห้งดีนี่ตากแดดหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง